เล่นมันทุกเกมไม่มีถอยใจสู้ทุกเกมด้วยความหวังสู้หมดทั้งใจเพื่อความฝันพากันไปถึงสู่เส้นชัยถึงแพ้เป็นสเกมพวกเราก็ไม่เคยพอยิ้มสู้กับมันเป็นแรงบันดาลให้เราไปต่อสู้กันอีกครั้งพวกเราอย่าไปท้อไปกับพวกเราชก GaoGame แม้จะล้มก็ต้อง Kuroko Toy shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่น เกม ซีรีส์ ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสม และของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน QR Code อีก add ไลน์ซะ
Don't you dare lose that smile! All right, young Midoriya? Let's go! Yes, sir! There's no way you can stop me. You're insignificant pests! And you don't know when to lie down and be crushed!
จากการ์ตูนดังแห่งยุคสุดมัน กับเรื่องราวของโลกที่เต็มไปด้วยเหล่าฮีโร่และเหล่าวิไลทรงพลัง ที่ห้ำหั่นต่อสู้กันอย่างยาวนานดุจแสงและเงา ความมันที่เกิดจากโชเนนจัมป์นิตยสารการ์ตูนที่การันตียอดขายหลักล้าน และนี่คือเกมเอาตัวรอดแนว Battle Royale จากการ์ตูนเรื่อง My Hero Academia กับเกมที่มีชื่อว่า My Hero Academia Ultra Rumble โอเคครับผมเรามานะพูดถึงข้อมูลคร่าวๆของเกม My Hero Academia Ultra Rumble กันสักนิดนะครับผมเกมนี้นะ เป็นเกมออนไลน์ที่แจกฟรีครับผมจากบริษัทบันไดครับผมที่มอบโอกาสให้ทุกคนได้เล่นได้สวมบทบาทเป็นฮีโร่ครับผมผู้มีอัตลักษณ์พลังเฉพาะตัว แล้วพากันมาซัดกันให้หนำจำหนึกแบบสุดๆ ในแผนที่ที่มีขนาดใหญ่มากๆครับผมเพื่อหาสุดยอดฮีโร่ฮะให้เหลือรอดเพียงนะฮะทีมเดียวเท่านั้นครับผมโดยตัวเกมจะรองรับผู้เล่นขั้นต่ำถึง 24 คนเลยทีเดียวครับผมโดยที่จะให้ทุกคนออนไลน์พร้อมๆกันครับผม โดยจะแยกผู้เล่นออกเป็นทีมนะฮะ ทีมละ 3 คนครับผมจำนวน 8 ทีมด้วยกันนะฮะ ซึ่งตัวละครแต่ละตัวครับผมจะมีทักษะและ skill ที่แตกต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิงครับผม เช่นนะฮะจะมีสายโจมตี สายสนับสนุนแล้วก็สายหยุดชะงักครับผม ซึ่ง 3 สายนี้นะฮะจะมีรูปแบบการเล่นที่แตกต่างกันผมแต่นะฮะแต่ละสายจะมีความสำคัญทั้งสิ้นครับผมแล้วก็ช่วยกันนะสนับสนุนฮะให้ทีมของเราครับผมต่อสู้กับคู่ต่อสู้และปราบคู่ต่อสู้ให้ราบเป็นหน้ากองฮะแล้วก็เป็นฮีโร่อันดับหนึ่งให้จงได้นั่นเองครับผม เตรียมพบกับเกมแนว Battle Royale ครับผมที่นำตัวละครดังจากการ์ตูนเรื่อง My Hero Academia มาเป็นต้นแบบให้เราซัดกันอย่างเมามันอย่างนี้ครับผม วางจำหน่ายแน่นอนในปี 2022 นี้ครับผมในเครื่อง PC PlayStation 4 Xbox One และ Nintendo Switch ครับผมใครเป็นฮะ แฟนๆ ของการ์ตูนเรื่องนี้อย่าพลาดอย่างแน่นอนครับผมกับเกมนี้เลยครับผม My Hero Academia Ultra Rumble ครับผม อย่าลืมช่วยกันมากดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมถ้ามีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมมา จะรีบมาแจ้งกันอย่างแน่นอนครับ ผมวันนี้GaoGameขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ